สวัสดีครับผม เรากำลังโมตู้ครับเป็นตู้เจเจครับผมเนี่ย ทำใหม่ครับ ทำใหม่ครับผมเนี่ยครับ เปลี่ยนเปลี่ยนไม้ที่มันผุออก ครับผมนะครับก็ได้เปลี่ยนไม้ใหม่ครับ ใส่งานได้คือเก่าครับผม สำหรับ งบหน่อยครับผมประหยัดงบไปอีกรายเติบครับผมตัวนี้จะเป็นสิงห์เทอร์โบครับผมกำลัง อ่า เสื่อมเล็กกันอยู่ครับโดยช่างนกครับผม ครับผม นี่ครับเป็นสิงห์เทอร์โบครับตัวนี้ครับ ขึ้นงานเขาขอบเล็กกันครับ ตัวนี้ จะ ทำสีใหม่ครับตู้อเมเจอร์ครับผมตัวนี้ครับทำสีเรียบร้อยครับผม ฤดูกาลหน้าก็จะเป็นของหมอลำมูครับผมตัวนี้ครับ มาเห็ดสีใหม่ครับผม ตัวนี้จะเป็นตู้แหลมครับ นี่ครับเห็ดสีใหม่ก็สวยงามครับนี่ครับ เห็ดสีใหม่ครับผมตัวใดไหม้มันฟูเปลี่ยนออกได้ครับ ครับผมประหยัดเงินลงไปอีกครับ ซื้อไม้กับใบละ หกเจ็ดพันนะครับซื้อไม้พร้อมดอกครับ มามาประหยัด งบลงอีกครับผม ตัวนี้จะเป็นตู้สิงห์เทอร์โบครับผม สิงห์เทอร์โบครับ ขายดีที่สุดครับผม ครับผม เป็นสูตรของค่ายเขาเองครับสูตรนี้ ข้างในครับจะเป็นประมาณนี้ครับ ดังบ่ดังก็ ลองเอาไปใส่เบิ่งครับนี่ครับผม แต่ว่า สำหรับผมมักสูตรนี่ครับผม สุดยอดครับ เบสลูกไงครับผมลูกไง ดังดีครับดังดีบ่เลือกดอกครับผม จะเป็นไม้อัดครับไม้อัด ภูเขาเกรดบีนะครับตัวนี้ครับ ภูเขาเกรดบีนะครับตัวนี้ครับ จะมี A กับ B ครับผมมีมีอยู่สองราคาครับ เป็นภูเขาเกรด B นะครับตัวนี้ครับ จะมีแมงเนี่ยครับนิดหน่อยครับผมตามเกรดไม้ครับ แต่ว่ากับบ่ใช่ปัญหาครับสำหรับ งบถือๆครับตัวนี้ครับ ถ้าเป็นเกรด A ก็จะอัพราคาขึ้นอีกครับผม นี่ครับ ขอบเล็ก นี่ ให้ลูกค้าได้รู้กันเลยครับว่า ไม่แต่ละเกรดไม่แต่ละอันก็บ่ราคาบ่คือกันครับ ครับ ช่างนกครับเชื่อมอยู่เบิดมือ ครับผม